มาเด้อจ้ามากินตำ
กลับบ้านช่วงสงกรานต์เนาะจ้า ผู้ใดเพิ่นก็ยุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง
ตำยังก็เจ้นี่
เพราะว่ามีงานเนาะพี่น้อง
ตำหัวปี กับยำซิ่งตรง
ลูกเต้าผู้ใดเพิ่นก็กลับบ้านก็ยัง
ซิ่งตรงใส่
มีเวล่ำเวลามาโฮมกันอยู่คือเก่าจ้า
อันนั้นแย่งกันกินหมดแล้ว
อันนี้ญาติพี่น้อง
อืมเป็นตาแซ่บมากๆเลยจ้านี่ยะ
เพิ่นก็เฮ็ดมาให้กินจ้า แซ่บคักจ้ะ
อืม
เจ้เลาอะ กินเสร็จแล้วก็พากันไปส่งดูพ่อตาจ้า
อยู่ไทยบ้านใดจ้าคันนั่นน่ะ
ส่งพ่อปู่พ่อแม่ย่านำเนาะจ้า
<laughs> บ้านโคก
นั่นแหละ แล้วพี่สาวก็เลยว่าป่ะไปขับรถไปเบิ่งไร่เบิ่งนาว่าซั้นจ้า
พี่สาวพามาเบิงที่ให้ที่นาจ้านี่
ไปเอาบักม่วงไปกินเมืองนอกนำว่าเดะจ้า
อุ้ยห้าโมงแล้ว
คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่
ห้าโมงแล้ว
กลับบ้านสงกรานต์เนาะพี่น้องเบิ่ง ช่วงหน้าร้อนบ้านเราพาลุงเลามาเบิ่งมูลเบิ่งมังจ้า
ห้าโมงแล้วอะ
ว่าเมียเลาก็มีมูลมีมังอยู่เด้อลุงเอ๋ย
เอาบักฮวงผู้ใดนะเจ๊บักฮวงผู้ใด
นี่ล่ะจ้า พี่สาวว่าบ่ได้เฮ็ดเองจ้านานี่
บ่แม่นของไทยเฮาติ
ให้ญาติเฮ็ดจ้า
มาดูนา มาดูนาบุ้ยคนกันมาเบิงนาพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงควาย ในรอบ
มานาอย่างนี้ต้องคอลลาเจนค่ะ
อุ้ยคุณภูเม ภูเม ไหนคะ
จ้ามานาอย่างนี้ต้องคอลลาเจน
ค่ะ คอลลาเจนของยี่ห้ออะไรคะเจ๊
กินแล้วผิวสวย ของกันนภัทร
ของกันนภัทรค่ะ อย่าลืมกาแฟนะคะ โอ้มีสระน้ำด้วย พาดน้ำกระใสอยู่เด้ ปาดต้นนี่ยังนี่ กำลังงอก ต้นบักกอกต้นบักกอก ต้นบักกอก
มันไปกินกับลาบปลา
โอ้ย
คือว่าลาบปลาเขาเหลือง เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงว่าโอเนี่ยถึงเจ็บยก
ว้าย บักม่วงใหญ่อยู่นะดกดก คุณล่ะ
เอาแล้วคือว่าบักม่วงบ่ดุ
ก็บ่โดกเลยเนี่ย
ต้นนี้ อ๋อใช่ไหมเรามาเอาใช่ไหมต้นเนี้ย
เออ
โอ้
เอาได้บ่
บ่ได้
เอากลางปีต่ำๆหน่อย
ตามก่อน
อืม
อัน
ปิดเอาเลย
ทางสูงเพื่อนสิเก็บให้ดอกจ้า
อืม
บักม่วงใหญ่สิเอาไปกินพุ่นเด้อสิเอาไปกินสู้เด้อจ้า
เอาไปสู้บักกิน
แซ่บแซ่บ
เด็ดให้
ไปสู้กินไปสู้กิน
อืม
เอา
กลับบ้านแต่ละเที่ยนี่เวลาจำกัดจ้า มื้อหลังต่อมาก็ไปเบิ่งบ้านสวนอยู่ขอนแก่นอีกจ้ะพี่น้อง
นี่รถน้องเอ๋ยบ่แม่นบ่
บ้านสวนของพี่สาวจ้า เพิ่นก็มีสระน้ำสระปลาจ้า
นั่นดิ
ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมาอยู่เมืองนอกเมืองนาแหน่กลับบ้านแหน่พี่น้องก็จั่งซี้ล่ะจ้า
ฉันถ่ายเอาทุกคนนั่นแหละ
ต้อนรับขับสู่ โอ้ย อบอุ่นจ้า คิดเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง
ครอบครัวค่ะครอบครัว โอ้โอ้
อืม
เดี๋ยวจับ
ปล่อยเลย
ได้จากโตน่าหน่อย
ฮะ
ได้จากโต
ที่เหลือปล่อยไว้หาเพื่อน
อ๋อ
อืมอืมแม่นอยู่
มันตัวน้อย
อืม
อันนี้มันไข่นะเพื่อน
แต่เพียง
แล้วเอามาปล่อยจากกันนั่นนะบุหละมันบ่นนะ
ปล่อยหลายโพด
โอ้ยตอนเพิ่นเอาไปปลาดุกใหญ่กว่านี้บ่
ที่แรกเรานึกว่ามันหนีไปเลยตัว
ที่
น้ำน้ำมา
เนาะกำลังย่าง
หน้าหมา
อืม
ย่างมันตัวมันงามอยู่
น้ำ
น่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม
จ้า จ้าแต่เพิ่งมา
โอ้แกงใส่น้ำมันส้มกินคือสีแห้งคักเถอะ
ย่างกินกับข้าวเหนียวเนาะ เนาะ
จักแล้ว
เอาเอา
ย่างแซ่บกว่า
ไก่ไก่ป๋องป๋อง
เออ